วันนี้นวันจะพาไปสัมผัสการเคลือบเซรามิกระดับ เก้า เอช จากเยอรมันครับทำให้รถเราเงางามเหมือนใหม่ ปกป้องได้ สามถึงสี่ ปี แถมได้พักผ่อนในห้องรับรองแบบ สุดหรู Netflix กาแฟสดที่สำคัญ ร้านนี้ทำธุรกิจแบบรักโลกด้วยครับ ติดโซลาร์เซลล์เต็มหลังคาครับนี่ไม่ใช้พลาสติก เปลี่ยนเศษอาหารเป็นปุ๋ยด้วยครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาไปสัมผัสประสบการณ์ดูแลรถยนต์แบบพรีเมียมครับ ที่ Solar Gard เชียงใหม่โดยบริษัท Sun บี เค จำกัดครับ ความประทับใจแรกที่ไปถึงก็ต้องบอกว่า พอไปถึงหน้าร้านก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ครับนี่และถ้าเท่านั้นยังไม่พอครับ ห้องรับรองเขาสุดพรีเมียมครับ มีทั้งอาหารว่างกาแฟที่สำคัญมี Netflix ด้วยนะครับ <laughs> บริการ ห้า ดาวจริงๆครับ ก็ต้องบอกว่าได้รีวิวเต็มครับ เต็มทุกแพลตฟอร์มด้วย ไม่ <laughs> แน่ใจว่าเพราะสิ่งนี้ด้วยนะครับ <laughs> กับสโลแกนของเขาครับ Outstanding Service with five star rate your satisfaction our passions เอาละครับ มาพูดถึงจุดเด่นของเขาดีกว่าครับ คิว ซี สอง รอบไปเลยครับ ตรวจสอบก่อนและหลังติดตั้งใส่ใจทุกรายละเอียดครับ นี่เห็นไหมครับ พาเดินดูเช็คกันละเอียดแบบนี้เลย บริการรับส่งนอกสถานที่ไม่ต้องนั่งรอครับ ไปทำธุระได้เลย <laughs> ติดตั้งนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับ ยืดหยุ่นตรงตามความต้องการลูกค้าที่สำคัญอันนี้นวานชอบเป็นพิเศษครับดำเนินธุรกิจด้วยคอนเซปต์ Green Business ครับ อันนี้น่าชื่นชมมาก สิ่งที่นวานประทับใจที่สุดก็คือที่เนี่ยใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับอ่าเต็มหลังคาไปเลย ลดการใช้ไฟฟ้าช่วงกลางวันได้ดีเลยครับ Zero Plastic ครับ ที่เนี่ยไม่ใช้ขวดพลาสติกนะครับใช้ขวดแก้วแทน เศษอาหารที่เกิดขึ้นในองค์กรเอาไปทำเป็นปุ๋ยครับ มีมีเครื่องทำปุ๋ยมากเลยนะ มีการคัดแยกขยะครับที่สำคัญเข้าร่วมโครงการ Green Road ด้วยนะครับ ธุรกิจแบบนี้ทั้งดูแลรถเรา ดูแลโลก และดูแลอนาคตของลูกหลานเรา น่ารักสุดๆเลยครับ และวันนี้นะว่านเลือกบริการนี้ครับ Ceramic Body ซี บี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จากเยอรมันครับ มาดูขั้นตอนกันดีกว่าครับ นี่เข้าไปปุ๊บ คิว ซี ก่อนเลยครับ เช็คสภาพรถทั้งคันครับ เสร็จแล้วก็ล้างรถอย่างพิถีพิถันครับ ให้สะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ อ่า บางทีเช็คครั้งแรกมันอาจจะเห็นไม่ชัด ล้างให้สะอาดก่อนเลยครับ จะได้เช็คได้อีกทีนึงเสร็จแล้วก็ขัดเตรียมผิวครับ ลบรอยข่วนต่างๆครับ ปรับสีให้เรียบครับ บอกเลยช่างเนี่ยฝึกมามากกว่า หก เดือนครับ ชำนาญแน่นอน ขั้นตอนที่ สี่ คือเคลือบครับ คราวนี้เป็นการเคลือบ ซี บี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จริงๆแล้วนะ เคลือบทีละส่วนอย่างปราณีตครับ พอเคลือบเสร็จก็เป็นการอบครับ อบให้ตัวแข็งครับ รอให้เคลือบแข็งอย่างถูกวิธีครับนี่ตรงตามขั้นตอนแน่นอนครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ หก ครับ คิว ซี ครั้งที่ สอง ครับ เป็นการตรวจสอบอีกครั้งก่อนส่งมอบครับ โอ้โห ขั้นตอนละเอียดยิบครับ บอกเลย ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ ความแข็งแรงระดับ เก้า เอช ครับ ทนทานเท่ากับกระจกครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะ สอง ครับ water bending ครับ ราดน้ำลงไปแล้วไหลปื้นครับ ไหลหยดไม่เกาะติดครับ ป้องกันคราบน้ำได้เลย สาม ครับ ความเงางามอันเนี้ยชัดสุดๆครับ พอไปถึงปุ๊บ โอ้โห สะท้อนแสงสวยงามครับบอกเลยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับที่สำคัญครับบริการที่น้าว่านเลือกเนี่ยคงทนอยู่กับเรา สามถึงสี่ ปีครับปกป้องจากแสงแดดฝุ่นและก็น้ำฝนครับคุณสมบัติครบครันย้ำอีกครั้งครับความแข็งแรงระดับ เก้า เอช ลดรอยขนแมวป้องกันคราบน้ำเงางามเหมือนใหม่คงทน สามถึงสี่ ปีที่สำคัญปกป้องสีรถแท้ของเราด้วยครับอยากรู้ราคาใช่ไหมครับยี่สิบสี่ใบเทาครับ <laughs> คุณสมบัติขนาดนี้ราคานี้น่ารักสุดๆครับคิดดูนะครับเราใช้รถ สามถึงสี่ ปีหารออกมาเฉลี่ยเนี่ยวันละไม่ถึงยี่สิบบาทครับแต่ได้รถสวยอยู่กับเราดูแลง่ายปกป้องรถในระยะยาวที่สำคัญบริการระดับห้าดาวจากทีมงานมืออาชีพและสนับสนุนธุรกิจที่รักโลกด้วยครับราคานี้คุ้มสุดๆครับแล้วเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีคำถามแน่เลยครับว่าเอ๊ะแล้วเซรามิกเนี่ยแตกต่างจากแว็กทั่วไปยังไงเอางี้ครับแว็กทั่วไปเนี่ยก็คงทนนะครับแต่แค่ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ <laughs> ที่สำคัญไม่ได้ป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับส่วนเซรามิกเนี่ยคงทน สามถึงสี่ ปีความแข็งแรงกันน้ำและก็กันขีดข่วนครับและ เก้า เอช ที่น้าว่านพูดนี่มันคืออะไรนะ H เนี่ยย่อมาจาก hardness นะครับหรือความแข็งครับซึ่ง เก้า เอช เนี่ยถือว่าเป็นระดับสูงสุดของดินสอครับเทียบเท่ากับความแข็งแรงของกระจกเลยครับแล้วก็มาพูดถึงโค้ดเซรามิกกันบ้างครับเป็นแบรนด์จากเยอรมันครับแบรนด์เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับบอกเลยเป็นแบรนด์ชื่อดังของวงการ car detailing ของโลกนะครับและบริการนี้เหมาะกับใคร หนึ่งครับคนรักรถอยากให้รถสวยเสมอครับ สองครับคนรักรถเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือไม่มีเวลาล้างบ่อยๆครับ สาม คนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอยากสนับสนุนธุรกิจแบบนี้ครับ สี่ อยากได้บริการระดับพรีเมียมครับแหมพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรกไปจนรับรถกลับเลยครับและห้าอยากจะลงทุนในระยะยาว เอ๊ะ ลงทุนมันคืออะไร นึกภาพดูครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องขายรถ แล้วรถเรายังใหม่เหมือนกับวันที่รถออกเนี่ย ราคามันก็ดีใช่ไหมครับ ฉะนั้นมองระยะยาวเป็นการลงทุนสบายมากครับ
ลูกค้าที่แจ้งมาว่ามาจากช่องเชียงใหม่มีเรื่องเล่า เคลือบเซรามิกรุ่น หนึ่ง เค Nano ราคาพิเศษเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ นี่ เอาละครับ ถ้าคุณอยู่เชียงใหม่และกำลังมองหาการเคลือบเซรามิกคุณภาพสูง บริการโดดเด่นและอยากสนับสนุนธุรกิจที่รักโลก Solar Gard เชียงใหม่คือคำตอบครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจะปักแผนที่ไว้ให้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยเปี้ยง <laughs> แวะไปใช้บริการกันได้นะครับนะว่านะประทับใจสุดๆเลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ